โอเค สวัสดีครับ วันนี้ต้องซ่ารีวิวนะครับ
ครับ
มี แขกรับเชิญรีวิวพิเศษครับ ให้เจ้าของกระเป๋ามารีวิว วันนี้มาที่ ซี ดี ซี มาซื้อกระเป๋า อ่า ขอแนะนำให้รู้จักกับแขกรับเชิญวันนี้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมโม่นะครับกองโม่
ครับ เป็นผู้กองแล้ว อันนี้คือซื้อไปทำอะไรครับ
ซื้อมาใส่กล้องนะครับ ใส่กล้องแล้วก็ของประจำวันทั่วไปนะครับวางกางเกงไป เป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป้กล้องนะครับ ของยี่ห้อ WANDRD นะครับ ชื่อรุ่น PRVKE นะครับ ยี่สิบเอ็ด
ทำไมถึงยี่สิบเอ็ดครับ
จะความจุนะครับ ยี่สิบเอ็ดลิตร
อ๋อ นึกว่าอายุ
ถามนำ ถามนำตลอด
เอาก็ต้องช่วยมือใหม่นิดนึงครับ โอเค อ่า เรายังไงดี เราจะเริ่มจากไหนดีครับ
เป็น weather weather resistant นะครับ กันน้ำ กันน้ำได้ประมาณหนึ่งนะครับลุยพายุคงไม่ไหว แต่ว่ามันจะมีถุงคลุมของมันอยู่อยู่ในนี้ ถุงคลุมกันน้ำ
อ๋อ ลองเอาออกมาครับ
นี่นี่ถุง
กันน้ำอ่ะ
กันน้ำนะครับ
ช่วยกันหน่อย
เฮ้ย ถุง ถุงโอเคนะครับ ถุงเป็นแบบผ้าคล้ายๆ เออ
นะครับ
เออ เมื่อกี้ก็ไปบอกว่ากระเป๋าใบนั้นเป็นถังขยะไปแล้วทีนึงนะ อ่ะ
ซิปนะครับซิป
แล้วไงต่อครับ ให้ดูรอบนอก
ซิปนี่กันน้ำนะครับ ซิปกันน้ำครับซิปกันน้ำ
ช่องข้างหน้านี่เอาไว้ใส่อะไรครับ
เอกสารอะไรกระเป๋าตังอะไรก็ได้มั้ง
ก็เป็นช่องแบนๆ โอ
ครับผม
เค
ตัวนี้เป็นเก็บ ขวดน้ำนะครับ มีซิปนะครับ แล้วก็เป็น
ขยายช่อง
ตัวขยายนิดหน่อยนะครับ
เอาเอาไว้ขาตั้งก็ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มีสายรัดขาตั้งด้วยนะครับ
โอเคครับ
ฝั่งนี้มันจะเป็น
อ่าด้านข้าง
เป็น Quick Access นะครับ
ครับ
เหมือนว่าเราสะพายเป้อยู่แล้วเราก็เหวี่ยงมา
โอเค
แล้วก็เป็น Access ของกล้องได้นะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้มันเป็นตัวคิ้วมันอยู่ข้างใน เป็นคิ้วมันอยู่เราต้องเปิดตัวคิ้วมันก่อน นะครับของใหม่มันจะเปิดนิดนึง คือมันจะล็อกเข้าไปได้อย่างนี้
อ๋อ ก็คือกินไปเลย
อ่า
เปิดทีก็เปิดสองอัน
ได้อย่างนี้ครับ แล้วเนี่ยเป็น Quick Access
โอ้โห นี่ลุงหนอเจอคู่แข่งแล้วนะครับ
เออครับผม อันนี้มันต้องไปนั่งจัดดีๆครับ
โอเค วันนี้เป็นพรีวิวก่อนนะครับ เป็น เห่อของใหม่ครับ เป็นช่วงเห่อของใหม่
เออของใหม่ ด้านบนตรงนี้เป็น magnet นะครับ
อ่าด้านบนก่อนนะ
magnet
โอเคครับแมกเนตติดตู้เย็น
ทำให้ เออ ทำให้เราเข้าถึงได้ตรงนี้มีเวลโครนะครับ
คือเวลโครคือตีนตุ๊กแกครับ
สามารถ access ช่องข้างบน
อันเนี้ยอันเนี้ยกำลังสงสัยว่าเดี๋ยวนะขอดูข้างใน
ช่องข้างบนได้
อ๋อโอเค
อ่า
กำลังสงสัยว่า ยี่สิบเอ็ด ลิตรเนี่ยคือตอนที่ม้วนลงสุดหรือว่าม้วนขึ้นสุด
ม้วนลงสุดครับคือยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ถ้าม้วนขึ้นสุดจะได้ถึงยี่สิบห้าครับ
โอ้โหข้อมูลไปมากครับอันนี้คือ research มาเป็นเวลาสามเดือน
research มาใช่ถูกต้องข้างหลังนะครับ
ให้ดูขอ
ข้างหลังตรงนี้เป็นช่องเกี่ยวอะไรเยอะแยะนะครับ
อวดข้างหลังข้างหลังนี่
ตรงนี้เอาไว้เกี่ยวหน้าอกเวลากระเป๋าใส่ของหนักนะครับ
ครับข้างหลังนี่ชอบมากครับเพราะว่าตรงนี้วัสดุดีมากนะครับ
ไม่ใช่ฟองน้ำไม่ไม่ใช่ตะข่ายโง่ๆนะครับ
เออ
เป็นฟองน้ำระบายอากาศ
เออ
นุ่มนะครับ นุ่ม
แล้วนี่รูอะไรครับเนี่ย
ตรงนี้ก็นุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นรูช่อง เขาบอกว่าเอาไว้เก็บพาสปอร์ตนะครับของสำคัญ
อ๋อ
พาสปอร์ต
ซ่อนไว้
ครับผมถุงยงถุงยางอะไรก็ว่าไป
ถุงยา
การขโมยได้เวลาสะพาย
นี่นะ เดี๋ยวนะครับอันนี้ตรงนี้มีอะไร
อันนี้มันจะมีสายอยู่ข้างในครับ เอาไว้คล้องเอว
อ๋อโอเคนึกว่าเป็นช่องเสียบปากกา
นี้ข้อ main compartment นะครับ เปิดตัวนี้รีบรีบแบตจะหมด ตัวนี้ใส่คอมนะครับ ใส่คอมกับแท็บเล็ต
คอมพิวเตอร์ใส่ได้ถึงขนาดไหนครับ
ใส่ MacBook Pro สิบห้า นี่คือแบบปิดเปรี้ยเลย Pro สิบห้า
ต้อง น่าจะต้องเป็น Retina เนาะ
Pro สิบห้า ตัว Retina นะครับ ตัวต่อไป
ครับจะบางหน่อย
ครับตัวนี้ก็ใส่ iPad ใส่อะไรไปตัวนี้มันจะมีสายคล้องนะ มันจะมีสายให้การแบบเปิดมาเนี่ยเราก็ได้เปิดแค่นี้แล้วก็หยิบออก Main compartment จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือส่วนบน ส่วนบนที่มันต่อ
ไม่ต้องรีบมากครับ
ส่วนบนกับที่มันต่อ ต่อกับ
รีบๆแล้วเหมือนเหมือนขโมยกระเป๋าเข้ามารีวิวไงไม่รู้เดี๋ยวนะส่วนบนคือเอาเอาอะไรนะ
พับอ่ะ นี่ไงที่มันช่องที่มันม้วนๆเมื่อกี้
อ่าอ๋อ
ม้วนเมื่อกี้อันนี้คือส่วนบน
อ๋อโอเค
อ๋อลืมบอกไปมันจะมีช่องตรงนี้ อันนี้ซิปกันน้ำนะครับ มีช่องเล็กๆตรงนี้ เอาไว้เก็บพวก
แว่น
พวกของที่กลัวเป็นรอยนะ แว่นอะไรพวกนี้
วัสดุอันนี้เรียกอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
กำมะหยี่
กำมะหยี่เหรอ
<laughs> ไม่มีชื่อภาษาอังกฤษเหรอ
เออ ชื่อภาษาอังกฤษ
กำมะหยี่มันเรียกอะไรนะ
อันนี้มันมีช่องเล็กๆ
เออ
มีเพิ่มเพิ่งเพิ่มเข้ามาในรุ่นใหม่นี้
อ๋อเดี๋ยวมันมีมันมีสองรุ่นแล้วเหรอไอ
อันนี้รุ่นที่สามแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มันเป็น Kickstarter นึกว่าเป็น
ใช่ เป็น Kickstarter รุ่นที่สามของมันอันนี้เพิ่มช่องเอาไว้เก็บกุญแจคล้องกุญแจ
อ๋ออ่ะลองลอง
ลองนะครับ ลองนะครับเอ้ย อ่ะนี่นะครับกุญแจไหมครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวก็ลืมนะครับ
เออครับ
เดี๋ยวก็เดินไปที่รถแล้วแบบเฮ้ยกุญแจ
มันเป็นเซ็นเซอร์เอออันนี้เข้าไปตัวคิ้วของมันนะครับ
อันนี้คือเปิดข้างในแล้ว
ข้างในจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นคิ้วมัน เราสามารถเอาออกมาได้เป็นบล็อก อันนี้เป็นสายของเอว
อ๋อโอเค
พวก divider อยู่ข้างในหมดนะนี่สายของเอว
divider ก็คือตัวแบ่งช่อง
ใช่แบ่ง partition นะ เนี่ย อันนี้สายคล้อง
อันนี้เป็นสายสายกล้องไอ้สายขากล้อง
อ่า สายขาตั้งกล้องก็ได้สายคล้องไอ้ตัวตัวนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
ไอ้มันตั้งอยู่ อันนี้ก็เป็นคิ้วมันเราก็ใส่กล้องได้แล้วก็แบ่งช่อง
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
นี่ไงเวลา Quick Access มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นึกสภาพจากภายใน
อ๋อโอเค
เปิดปุ๊บเราก็ล้วงตรงนี้
อ๋อ อันนั้นก็ไอคิวนี่ก็คือแบ่งช่องแบ่งเลนแบ่งอะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ divider มันอยู่นี่ครับเป็น Velcro ทั้งหมด
อ่า
อยู่ตัวนี้ถ้า วันไหนเราจะไม่ใส่กล้องเราก็เอาออก
ก็จะเป็นเป้ธรรมดา
ก็จะเป็นเป้ธรรมดาตรงนี้เป็น Velcro ครับ เอาออกปุ๊บ มันก็จะเอาพับลงปุ๊บ มันก็จะเข้าถึงห้องทั้งหมดได้
ก็คือใช้เป็น
เป้ธรรมดาใช่
everyday backpack ได้
ใช่แล้ว มันก็จะเป็นนี้แล้วปิดปุ๊บก็เป็น everyday backpack ธรรมดา
ทำไมเลือกซื้อตัวนี้ครับ เห็นว่าดูมานาน
มานานตัวนี้ มันไม่ใหญ่เกินไปนะ แล้วก็ไม่เล็กเกินไปแล้วก็มี Quick Access แล้วก็วิธีเปิดกระเป๋าก็คือเปิดได้แค่จากข้างหลังกับข้างบน ซึ่งมันค่อนข้างปลอดภัยนะเวลาเราไปสะพายเราเคยโดนล้วงกระเป๋าไง เวลา
โดนล้วงหรือว่าโดนขโมยทั้งกระเป๋า
โดนขโมยกระเป๋าด้วยครับแล้วก็แฟนโดนล้วงครับ
<laughs> เออ
นี่มันก็จะ ปลอดภัยในระดับหนึ่ง
อันนี้ในความคิดเห็นของต้องซ่านี่ถือว่าใบนี้นี่โอเคนะครับ เพราะถ้าไม่โอเคเนี่ยคงจะ ขัดแย้งกับน้องเขาแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือตัวข้างหลัง เนี่ย ตัวเนี้ยมันมันวัสดุมันดี มันแล้วมันเป็นเรียบๆมันไม่ทำร้ายเสื้อนะครับ แล้วราคาของเป้ใบนี้เนี่ยกับ การเย็บการออกแบบวัสดุอะไรเงี้ย ผมว่ามันสมเหตุสมผล มันมันไม่เวอร์นะครับ อันนี้เป้จริงๆมันกันน้ำถูกไหมแต่ว่าไอ้ถุงคลุมกันฝนเนี่ยคือเอาไว้ถ้าจะลุยฝนจริงๆก็ควรจะต้องใส่
ถ้าจะลุยแบบพายุอ่ะนะ ก็ต้องใส่ตัวนี้แล้วมันก็มีเข็มขัดมาให้
ก็ถือว่าดูแล้วคุ้มคุ้มค่านะครับ ราคาใบละเท่าไหร่ครับนี้
หมื่นสี่เก้าร้อย
โอเค ซื้อจากร้านอะไรนะ
ตอนนี้ประ ประเทศไทยมีร้านเดียวที่เอาเข้ามาครับแคมแกดเจ็ตครับ ซี ดี ซี
ซี ดี ซี เค วัน ซอยสาม ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ส่งของมาอภินันทนาการเราด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูฟิตพิกกัน